กำลัง test PUBG ครับ เตรียมส่งลูกค้าครับ ปรับ High นะครับผม เรามาดูกันครับ เซตนี้ Full Set พร้อมใช้งานครับ 24,880 บาทครับ ก็กำลัง test PUBG เตรียมส่งลูกค้าครับ ปรับ High ที่ Full HD ครับ เรามาดู frame rate ที่ทำได้นะตอนนี้นะครับทำได้อยู่ที่ประมาณสัก 70 80 เฟรมโดยประมาณด้วยการปรับ High นั่นเองที่ Full HD นะครับผมเหมือนเดิมครับ เซตนี้ 24,880 ราคาแค่เครื่องอย่างเดียวไม่รวมจอครับ 19,590 บาทครับ เรามาดูสเปคในเครื่องเครื่องนี้กันดีกว่าครับว่าได้สเปคอะไรกันบ้าง เคสตัวนี้เป็นของ IT Sonar XZ นะครับ เปลี่ยนไฟได้นะ CPU ครับ เป็น CPU Core i3 10105F 4 Core 8 Thread Turbo 4.4 ครับ RAM 16 GB DDR4 Bus 3200 Viper Gaming M.2 ครับ เป็น NVMe 256 GB การ์ดจอ XFX RX 6400 ครับ 4 GB GDDR6 Power Supply 600 วัตต์ Xigmatek Mainboard เป็น H510 นะครับ จาก BioStar ตัวเคสสามารถเปลี่ยนไฟได้ครับ พัดลมหน้า 1 ตัวหลัง 1 ตัว ฝาข้างเป็นกระจกปิดไฟได้ด้วยการกดปุ่มค้าง กดอีกครั้งหนึ่งไฟมาตามปกติตามนี้เลย ย้ำกันอีกครั้งครับ เครื่องพร้อมจอ 24,880 เครื่องอย่างเดียว 19,590 จอตัวนี้ครับก็เป็น AOC 24 นิ้ว Full HD ครับ 75 Hz 1920 x 1080 คือ Resolution ครับ สั่งเครื่องพร้อมจอของแถมเมาส์คีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์แบบยาว จบเรียบร้อยครับนะครับทั้งเซตเลยนะครับ พร้อมใช้งาน สินค้าเป็นของใหม่ทั้งหมดประกัน 3 ปีไม่มีมือ 2 ผสมแน่นอนนะครับ ดังนั้นแล้วใครอยากได้คอมพิวเตอร์เอาไปทำอะไรอยากได้แบบไหนให้ BossPC จัดตามใจที่คุณต้องการแล้วกันฝากเซตนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ สามารถทำงานตัดต่อออกแบบเล่นเกมได้ครับ จากร้าน BossPC